เอาละครับหน้าร้อนแบบนี้นึกถึงไม่แอร์พัดลมก็ต้องของเย็นๆในตู้เย็นดังนั้นพูดถึงตู้เย็นเรามาดูเทคโนโลยีของตู้เย็นกันบ้างนะครับเพราะว่ามีการเปิดตัวนี่เลยนะฮะตู้เย็นที่เรียกว่าทันสมัยสุดๆนะครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีในการที่จะเข้ามาช่วยเหลือดูแลทำให้มีการแยกระบบความเย็นได้ด้วยนะครับ นี่แหละครับตู้เย็นที่มีการเปิดตัวกันนะครับโดยเทคโนโลยี ทวินคูลลิ่งพลัส เป็นนวัตกรรมทำความเย็นแบบใหม่ที่ซัมซุงคิดค้นขึ้นมาเพื่อให้ตู้เย็นสามารถรักษาอุณหภูมิภายในได้คงที่และทั่วถึงเนื่องจากระบบทำความเย็นสองระบบนี้จะแยกอิสระระหว่างช่องแช่แข็งและก็ช่องแช่แข็งช่องแช่เย็นและก็ช่องแช่แข็งนะครับทำให้กลิ่นอาหารก็ไม่ลอยไปปะปนกันระหว่างสองช่องครับไม่งั้นคุณแม่บ้านโอ้โหโมโหจริงๆกลิ่นอาหารไปปะปนกันแบบนี้ระบบทำความเย็นสองระบบในตู้เย็นสองประตูเป็นครั้งแรกของโลกนะครับต่างจากตู้เย็นสองประตูทั่วไปที่จะมีระบบทำความเย็นแค่ระบบเดียวทำให้สามารถรักษาระดับความชื้นของผักและผลไม้ที่ถูกแช่ในตู้เย็นให้มีความสดและสามารถอยู่ได้นานกว่าตู้เย็นทั่วไปถึงสองเท่าครับ นวัตกรรมนี้ถูกพัฒนาขึ้นหลังวิจัยพบว่าผู้บริโภคยังคงต้องการตู้เย็นที่มีระบบในการทำความเย็นที่ดีมากที่สุดถึงร้อยละ สามสิบสามจุดสอง และคุณแม่บ้านเองในปัจจุบันนะครับที่มีเวลาในการดูแลเรื่องอาหารการกินในครอบครัวน้อยลงการไปเลือกซื้อวัตถุดิบบ่อยๆทำได้ยากหลายคนจึงซื้อวัตถุดิบและก็อาหารมาเก็บกักไว้นะฮะให้เพียงพอต่อความต้องการในระยะยาวจึงมักจะประสบปัญหาเรื่องความสดของอาหารครับ
พอเวลาระบบทำความเย็นเดียวเนี่ยมันจะวิ่งตั้งแต่ช่องแช่แข็งข้างบนลงมาข้างล่างดูดความชื้นเพื่อไปทำความเย็นข้างบนลบยี่สิบสามองศาลบสิบเก้าองศาแล้วก็วนวนล่างแต่ของเราเนี่ยแยกบนแยกล่างพอแยกบนแยกล่างเนี่ยเราไม่ต้องเอาความชื้นข้างล่างเพื่อไปทำความเย็นข้างบนมันจะได้ อุณหภูมิของแต่ละคนเนี่ยทั้งชั้นบนและชั้นล่างเนี่ยแยกอย่างอิสระเพื่อเหมาะสมกับประเภทอาหารหรือการใช้งานของแต่ละช่องของเขาอะค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังมีโหมดของ Power Freeze แล้วก็ Power Cool ที่ช่วยเร่งความเย็นได้แล้วก็โหมดของ Smart Conversation นะครับที่สามารถปรับโหมดให้เหมาะกับความต้องการได้ทั้งหมด ห้า รูปแบบซึ่งจะช่วยเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บให้เหมาะสมกับการใช้งานได้ด้วยนะครับโดยตู้เย็นรุ่นนี้ผลิตออกมาหลายขนาดตั้งแต่ สิบจุดเจ็ด ถึง ยี่สิบจุดสี่ คิว ก็มีราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ